ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
เอ้ย เอ้ยอืมอ้าวสวัสดีครับ หลายคนครับผมพยายามที่จะสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ แต่ว่าฝึกมาตั้งนานแล้วไหล่มันไม่ยอมโตสักทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่จะมาบอกถึงห้าเหตุผลหลักๆครับว่าทำไมคุณถึงเล่นไหล่แทบเป็นแทบตาย แต่กล้ามไหล่มันไม่ยอมใหญ่สักทีนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในข้อที่หนึ่งครับผมนั่นคือการที่คุณฝึกไหล่หน้ามากจนเกินไปนั่นเองครับในที่นี้ครับคือถ้าเกิดว่าเราไปดูในยิมครับผมท่าหลักๆนะครับที่คนชอบเล่นกันสำหรับการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับก็จะมีท่า shoulder press ครับผมไม่ว่าจะเป็นท่า dumbbell shoulder press ท่า military press ก็คือใช้บาร์เบลในการยกขึ้นไปเหนือศีรษะใช่ไหมครับหรือการฝึกท่านี้เลยครับก็คือตัวของ machine shoulder press ครับเพราะหลายคนเข้าใจว่าการฝึกท่า shoulder press นะครับผมจะช่วยทำให้ไหล่ภาพรวมของเรามันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ผมบอกเลยว่าถูกเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าแรงต้านส่วนใหญ่ของการฝึกท่า shoulder press ครับผมคือตัวของแรงต้านจะไปลงที่ไหล่ส่วนหน้า แล้วก็ไหล่ข้างส่วนหน้าครับซึ่งตัวของไหล่ข้างส่วนหลัง แล้วก็ไหล่ส่วนหลังจะเป็นแค่ตัว support เท่านั้นเองครับผมนะครับและอีกท่าหนึ่งที่มีการฝึกเยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่ฝึกไหล่ครับคือท่า front raise ครับผมว่าจะเป็นท่าคว่ำมือ front raise นะครับท่า neutral grip front raise หรือว่าท่าหงายมือแล้วก็ front raise ขึ้นมาครับผมอันนี้นะครับก็ทำให้ตัวของไหล่หน้านะครับมันมีขนาดที่ใหญ่ แต่ว่าตัวของไหล่ข้างแล้วก็ไหล่หลังขาดการฝึกนั่นเองครับผมนะครับเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับคุณฝึกแต่ไหล่หน้าบอกเลยว่าการสร้างกล้ามเนื้อไหล่ให้มันกลมให้มันโตขึ้นมาได้เนี่ยก็ยากเย็นเหลือเกินครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย มาในข้อที่สองครับนั่นคือการที่คุณใช้น้ำหนักที่มันมากจนเกินไปนั่นเองครับในหลาย ๆ ท่าของการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับผมเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวของไหล่ของเราครับผมมันเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับในที่นี้คือมันจะมีตัวของไหล่ส่วนหน้าไหล่ส่วนข้าง แล้วก็ไหล่ส่วนหลังนะครับผมที่จะต้องเป็นตัวออกแรงสำหรับการฝึกของเราครับถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำหนักที่มันมากเกินไปครับฟอร์มจะเหมือนเหมือนกับที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้คือ เราก็จะโยนมันขึ้นมาใช่ไหมผมเราก็ใช้แรงระเบิดนะครับและการโฟกัสกล้ามเนื้อก็จะเกิดขึ้นได้ยากที่สำคัญเลยคือ ถ้าเกิดว่าคุณใช้น้ำหนักที่มันหนักมากเกินไปใช่ไหมครับมันจะมีตัวของกล้ามเนื้อที่มาช่วยนะครับผมเยอะมากในที่นี้คือที่เจอบ่อยที่สุดคือตัวของกล้ามเนื้อบ่านะครับเข้ามาช่วย สอง คือการระเบิดขึ้นมาการกระเด้งขึ้นมานะครับผมใช้โมเมนตัมเป็นตัวช่วยนะครับก็ทำให้คุณไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อหัวไหล่ได้ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณรู้ตัวว่าคุณฝึกท่า side raise ในน้ำหนักที่แบบโอ้โหหนักมากๆเลย แต่ฝึกมา สาม เดือน สี่ เดือน หก เดือนปีนึงแล้ว แต่กล้ามไหล่มันไม่ยอมโตครับ แนะนำว่าให้คุณถอยน้ำหนักลงมาครับผม และฝึกอย่าง control ฝึกด้วยการควบคุม และใช้แรงต้านโจมตีเข้าไปที่ตัวของกล้ามเนื้อของคุณครับผม ในที่นี้คือถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของดัมเบลใช่ไหมครับ จากเดิมยกน้ำหนักใช่ไหมครับ คุณลองลดอีโก้ลงนะครับ และฝึกในฟอร์มที่สวยมากขึ้นปุ๊บ control นะครับผม ยกขึ้นปุ๊บ control จังหวะลงนะครับผม ควบคุมอย่างดีนะครับ เน้นเรื่องของความแสบ เน้นเรื่องของแรงต้าน ให้เข้าไปที่ตัวของกล้ามเนื้อของหัวไหล่ของคุณเนี่ยนะครับ ให้มากขึ้นเองครับผม เช่นเดียวกับตัวของไหล่ส่วนหลังครับ บางทีเราเล่นท่า reverse fly แบบบึ้ม บึ้ม บึ้มนะครับ แต่เราลืมที่จะ control ลืมที่จะควบคุม ลืมที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า mind muscle connection คือการเชื่อมต่อการสื่อสารกับกล้ามเนื้อของร่างกายของเราครับผม ถ้าเกิดว่าคุณขาดสิ่งเหล่านี้นะครับ การสร้างกล้ามเนื้อก็จะขาดประสิทธิภาพนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ให้คุณลดอีโก้ลง ลดน้ำหนักลง และหันไปฝึกในเรื่องของการโฟกัสเพิ่มมากขึ้นครับ จะช่วยให้คุณสามารถสร้างกล้ามไหล่ได้อย่างมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ มาในข้อที่สามครับ นั่นคือการที่คุณฝึกไหล่ไม่ถี่มากพอนั่นเองครับ ในนี้คือหลายคนครับผมก็จะมีวันที่เล่นอก วันที่เล่นหลัง วันที่เล่นขา วันที่เล่นไหล่นะครับ ซึ่งจำนวนของการฝึกนะครับผมจะมีเพียงแค่หนึ่งวันต่อสัปดาห์ครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ร่างกายของคุณครับผมมีการตอบสนองที่ดีต่อการฝึกเพียงหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ครับ ก็ถือว่ารอดไปใช่ไหมครับ แต่หลายๆคนนะครับผมร่างกายไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ เนื่องจากว่าร่างกายของเขามีความด้อยในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับผม ดังนั้นนะครับวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดคือจากเดิมฝึกหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ให้หันมาฝึกเป็น สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ครับ ก็จะเป็นการฝึกใน volume ที่สูงขึ้นนะครับ และเป็นตัวช่วยที่ทำให้การกระตุ้นกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเรานะครับผม มันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และการเติบโตของกล้ามเนื้อก็จะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องในสัปดาห์นั้นๆนั่นเองครับผมครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณรู้ตัวว่าคุณฝึกไหล่เนี่ยนะครับหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์มาสักหกเดือนแล้ว แล้วไหล่มันไม่ยอมโตครับผม ผมแนะนำเลยว่าให้คุณเพิ่มวันในการฝึกไหล่เนี่ยจากเดิมหนึ่งวันต่อสัปดาห์เป็นสองวันต่อสัปดาห์นะครับผม หรือถ้าเกิดว่าคุณไหวนะครับผมให้เพิ่มมาอีกหนึ่งวัน โดยการที่เพิ่มช่วงท่าในการฝึกเช่นท่า side raise เพิ่มเข้าไปในวันที่สามอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เซตนะครับผมหนึ่งท่าครับก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนของ volume ในการกระตุ้นกล้ามเนื้อไหล่ให้มันเติบโตเพิ่มขึ้นได้แล้ว อืม อืม และมาในข้อที่สี่ครับนั่นคือการที่คุณไม่ยอมฝึกไหล่ส่วนหลังนั่นเองครับอย่างที่บอกครับผมคือถ้าเกิดว่าคุณฝึกแต่ไหล่ส่วนหน้านะครับและถ้าเกิดว่าคุณฝึกไหล่ส่วนข้างร่วมด้วยแน่นอนว่าตัวของกล้ามเนื้อไหล่ของคุณเนี่ยนะครับมันก็จะเติบโตขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกแค่นี้นะครับไหล่หน้ากับไหล่ข้างครับตัวของไหล่ของคุณจะมีอาการห่อเข้าลักษณะนี้นั่นเองครับซึ่งทำให้คุณมีสภาพของร่างกายที่มีอาการห่อเข้ามาทำให้ตัวของไหล่ของเราเนี่ยมันไม่โชว์ออกมาครับผมซึ่งตัวของไหล่หลังนะครับมีบทบาทในเรื่องของการดึงให้ตัวของไหล่ของเรานะครับผมมันย้อนกลับไปข้างหลังและทำให้ตัวของไหล่นะครับมันโชว์ออกมาได้อย่างสวยงามนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นคนที่ละเลยการฝึกไหล่ส่วนหลังนะผมผมบอกเลยว่าคุณควรต้องเพิ่มจำนวนวันในการฝึกไหล่ส่วนหลังเพื่อให้ตัวของไหล่ส่วนหลังของคุณเนี่ยนะครับมันสามารถเติบโตได้ทันตัวของไหล่ส่วนหน้าแล้วก็ไหล่ส่วนข้างของคุณครับโดยคำแนะนำของผมนะครับคือให้คุณฝึกท่าเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นท่า Dumbbell reverse fly machine reverse fly หรือว่าท่า face pull ครับผมสามท่านี้ครับหมุนฝึกนะครับผมสามครั้งต่อสัปดาห์ครับโดยที่จำนวนของเซตนะครับผมที่คุณฝึกนะครับไม่น้อยกว่าสี่เซตนะครับต่อท่าทางการฝึกครับผมจะช่วยให้คุณสามารถกระตุ้นตัวของกล้ามเนื้อไหล่ส่วนหลังให้มันเติบโตได้ทันตัวของไหล่ส่วนข้างแล้วก็ไหล่ส่วนหน้าของคุณครับและถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ไหล่ส่วนหลังของคุณมันเติบโตขึ้นมาครับคุณจะเจอว่าไหล่ของคุณจะเปิดออกนะครับผมและไหล่ด้านข้างของคุณมันก็จะเป็นบล็อกออกมาแล้วก็จะมีการเติบโตที่สวยงามนั่นเองครับและมาในข้อที่ห้าครับข้อนี้สำคัญสุดๆเลยครับนั่นคือการที่คุณกินไม่พอนั่นเองครับถึงแม้ว่าคุณจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างแล้วตามสี่ข้อที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กินพลังงานในค่า caloric surplus หรือว่าได้รับในส่วนของโปรตีนที่ไม่มากเพียงพอครับการเติบโตของกล้ามเนื้อของเรามันก็จะชะงักงันแล้วก็ขาดประสิทธิภาพนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกหนักนะผมฝึกโฟกัสได้อย่างดีแล้วมีจำนวนวันในการฝึก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์แล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคุณกินไม่ถึงครับผมก็อย่าได้หวังเลยว่าตัวของกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของกล้ามเนื้อไหล่ที่มันโตยากโตเย็นเนี่ยนะครับมันจะโตขึ้นมานะครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกดีแล้วฝึกได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับให้คุณกินให้ถึงด้วยนะครับผมคำนวณพลังงานมาว่าคุณจะต้องกินวันละเท่าไหร่และกินให้ถึงตรงนั้นและต้องได้รับตัวของโปรตีนที่มากเพียงพอด้วยครับผมสำหรับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังแล้วก็ฝึกอย่างหนักครับตัวของโปรตีนที่คุณจะต้องกินครับผมคือเอาน้ำหนักตัวของคุณเป็นกิโลกรัมนะครับผมคูณสองเข้าไปนะครับก็จะได้เป็นปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อของคุณอย่างมีประสิทธิภาพแล้วนั่นเองครับผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณทำตามห้าข้อนี้ครับผมรับรองเลยว่าคุณจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่คุณไม่เคยทำได้มาก่อนนั่นเองครับผมก็ไปลองดูว่าตัวเองเนี่ยนะครับด้อยในส่วนไหนขาดในจุดไหนครับผมแล้วก็ไปปรับในส่วนนั้นนะครับบอกเลยว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไหล่ของคุณที่มันไม่ยอมโตได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ